ขอถามไปดิ
อ่ะ
ตั้งแต่บวชได้กี่วันแล้วฮะ
ตั้งแต่วันที่22อ่ะ
บวชทำไมอ่ะ
ก็บวชพัฒนาวัดไง
แล้ววัดพัฒนาขึ้นไหม
ก็พัฒนานะ เดี๋ยวพาไปดูก็ได้
พัฒนายังไงบ้างพระ
ก็พัฒนาเราก็ดูของดูอะไรกวาดเก็บกวาดพวกอะไร
พระได้บุญหรือได้บาปครับขอโทษนะ
โบสถ์เบิร์ด ก็ได้บุญสิ
ได้บุญใช่ไหม
ใช่พัฒนาก็ต้องได้บุญสิ
แม่ภูมิใจไม่ใช่ไหมพระ
แม่ภูมิใจใช่เราทำให้แม่เราภูมิใจก็พอแล้วนั่นแหละคือบุญใหญ่แล้ว
เอ้ยเมื่อคืน แม่แจ็คแปปโฮโทรหาผมบอกว่า
ใช่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ
แล้วนี่พระยังไม่สึกใช่ไหม
ยังครับตอนนี้ยัง
บวชอาภาษาไหมพระ
ไม่พรรษา17 วัน
ทำไมถึงเอา17
ก็มัน มีเลิกของเขาอะเนาะเป็นเลิกศึกเลิกบวชได้นี่ผมว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาก็ดูตาม ดวงตามวันเกิดอะไรเราอะ
แต่ธรรมชาติมากเลยวัดเนี้ย
ธรรมชาติไหม
พระ เหมาะมากเลยอะ
เหมาะไหมเหมาะอะไร
แล้วทำ ไมพระไม่บวชยาวล่ะ
เหมาะอะไร <laughs> เปิดยาวไม่บวชเดี๋ยวได้เป็นเจ้าอาวาสไม่อยากเป็น
เอา ทำไมอ่ะ
แต่บวชนานเดี๋ยวเป็นเจ้าอาวาสไงเดี๋ยว
ขอโทษแล้วนี่ตั้งแต่ จำวัดเสร็จเนี่ยเช้านี้ได้อะไรบ้างอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรบ้างยังเนี่ยพระ
ก็ทำอะไรอ่ะทำทุกอย่าง
ผมเห็นโพสต์จาก TikTok อ่ะพระ
เราก็ต้องมีเผยแผ่ธรรมบ้างอะไรบ้างเนาะพระองค์อื่นเขายังมีเผยแผ่ธรรมเลยเราจะเผยแผ่ไม่ได้ได้ไงถูกไหม
อ๋อ TikTok นี่คือ แล้ววันนี้มี
เดี๋ยวจุดประสงค์ที่มาเนี่ยอะไรก่อนเนี่ยโยมเนี่ยตกใจเดี๋ยวพระจะตกใจไหมเนี่ยเห็นไปไหนทั่วทุกวัดเลยเนี่ย
ใคร มีคนมี
จะมาตีรังผึ้งเปล่านี่มีรังผึ้งด้วยนะ
แมวฮะ
ตีรังผึ้งในวัดเปล่า
ไม่กันจอมพลังเขาบอกว่า
อ๋อ
อยากจะมาเลี้ยงเพลพระที่วัด พระแจ๊ก
อ๋อ อ๋อโยมกันจะมา
ใช่โยมกันเขาจะมา
แล้วหมอปลามาทำไม
เขาชวนมาเป็นเพื่อน
อ๋อชวนมาเป็นเพื่อนเนาะแต่เรามาถึงก่อนเราฟิตก่อนเราอยากได้บุญก่อนเหรอ
ผม ครับ
เราเลยนำมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ที่นี่สงบดีนะ
สงบดีสงบดีตอนนี้สงบดีปกติแต่ถ้ามาไม่รู้จะสงบหรือเปล่าตอนนี้
โอเคได้รอชนะนะ
อะไรนะ
เอาพอก่อนไหมเดี๋ยวรอชนะ
ได้
นะหนึ่งสองสาม เนี่ยหนึ่งสองสาม ครับ
โอเคป่ะโยกหน่อยไป
นี่เดี๋ยวจะพาหมอปลาไปดูรังผึ้งไป <laughs> พาหมอปลาไปดูรังผึ้ง
แต่ไม่แต่ถ้ารังผึ้งอยู่
ไม่ได้ตีให้ไปดูเฉย
อ๋อแต่ถ้าอยู่ในบ้านพระเนี่ยผมเอาได้นะแต่นี่อยู่ในวัดเขตอภัยทานไม่ยุ่ง
อ๋อในวัด ไปได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ยุ่งกันเนาะแล้วตอนนั้นเรายังไปตีในวัดเลย
ยกเว้น อ๋ออันนั้นถวายพระไปแล้วเพราะว่าผึ้งมันไปต่อพระ
อ๋อถวาย อ๋อเพิ่งไปตอกพระ
พระก็อยู่ ไม่ได้
อ๋อนี่ภาพเดี๋ยวหวัดดีเจ้าวาดหน่อยเจ้าวาด
ไหนเจ้าวัด
นี่สักการะเจ้าวาด
นี่เหรอ
ครับ
ได้
นมัสการเจ้าวาดตอนนี้
เจ้าว่ายังหนุ่มเลยอะ
เราขับดีกว่ามันซูมได้เลยได้
พระเจ้าว่ายังหนุ่มเลยอะ หลวงพี่ครับการนมัสการครับ หลวงพี่อายุเท่าไหร่
53
ผมไม่ได้มาจับพระแจ็คนะ เดี๋ยวหลวงพี่ตกใจหมอปลามาปลาว่าหลวงพี่
ไม่มันไม่มีอะไรผิดอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
หลวงพี่บอกว่าไม่มีอะไรผิด
เนี่ย
พอดีหลวงพี่
อ๋อ
เมียพระเก่าพระแจ็คเนี่ยเขาจะมาเพลด้วยครับ หลวงพี่เป็นมากี่ปีแล้ว
ว่า เป็น
ป่ารัตนาจะมาตบพระไม่ได้
เป็นมาได้ประมาณ25 วัน
ฮะ
25 วัน
นี่ได้ตำแหน่งใหม่ๆเลยเหรอ
เพราะว่า ท่านเก่าเขามรณภาพไป
เออเออ
ท่านมร
ท่านเรียกว่ารอง
ณภาพไปวันที่
อดีตเจ้าวาด
4เมษา
แล้วพระแจ็คบวชวันไหนครับ
อดีต
ผมบวชวันที่22
อ๋อ
อดีตเจ้าวาด
แล้วนี่ฌาปนกิจแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ๋อคือหลวงพี่ก็คือเป็นรองอยู่ใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นอาจารย์ธรรมดาเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
ก็อยู่ที่วัดนี้ อ๋อเขา ให้ย้ายมาอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่หลวงพ่อเจ้าน้ำอำเภอกับหลวงพ่อเจ้าน้ำบน
แต่ไม่เป็นไรหลวงพี่พระแจ็คใกล้สึกก็ได้ถ้าว่าพระแจ็คยังไม่สึกผมว่าหลวงพี่มีงานเข้าหลวงพี่แน่ผมเชื่อ
เออ <laughs> ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอเค
ดีดี
ไป
ไปไป
ไหนพระแจ็คไปเยี่ยมแม่พระแจ็คหน่อย
อืม
แต่มันต้องออกไปนู่นนะอันนี้เดี๋ยวพาไปชี้ว่าบ้านอยู่หลังไหน
อุ้ยแต่กำลังสร้างนะหลวงพี่ใช่ไหม
โอ้โห
หมอปลาไม่สร้างเลย
ลองฟัง
ช่วงนี้ทัวร์ลงเยอะหลวงพี่เดี๋ยวผมพารถทัวร์มานี่
เออไม่ต้องมาพามาก็ได้
จะไม่ต้องรัตนามาหรอกนี่อยู่นี่ละ
ไปเดี๋ยวพาหมอปลาชมโบสถ์เราซะหน่อย ชมที่สวยๆนะไม่ต้องไปบุกอะไรมั่วซั่วนะ
ไม่ได้บุกแหมหลวงพี่ผมไม่ได้บุก
เรา ใช่ไหม อ๋อเรามาทำบุญเนาะวันนี้นะ แล้วเป็นไงออกข่าว
ไม่ทีวีผมซื้อไว้หมดแล้วออกทุกวันนะหลวงพี่
มาเลย เหรอ
ผมซื้อโฆษณาทีวีไว้
ออก ใช่เหรอซื้อช่องไว้เลยนะ
ซื้อช่อง
นี่เลย พาหมอปลามาดูโบสถ์ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาในเรื่องของ ลอกคูน้ำตรงนี้เพราะว่าหลวงพี่ศึกอะหลวงพี่จะจัดลิเกให้ชาวบ้าน
ที่เนี่ย
อันนี้พูดกันตามตรงเลยศึกวันที่7ใช่ไหมวันที่6หลวงพี่เหมาลิเกแล้วออกตังค์ส่วนตัวแล้วก็ให้ชาวบ้านเขามีความสุขกันเพราะว่าจริงๆวัดเนี้ย เขาเงียบไปนานแล้ว มันเงียบคือคนไม่ค่อยเข้าสมัยนั้นนะ
อ๋อ อ๋อพึ่งอยู่นี่ไง
มันมีปัญหาใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ผมก็เลยจะให้มันมีงานวัดมีอะไรตามประเพณีของเราอะ
อยากให้งาน
วันที่6
มีความสุขคึกคืนไหมแบบให้คนเฮฮาไหมผมแนะนำว่าให้เอาหนังสือกู้ยิงรังผึ้งไว้ก่อน
<laughs> บาปกรรมจัดเลย
อ๋อลิเกคณะอะไรอ่ะ
วรต้อ
ดังที่นี่ใช่ไหม
น่าจะดังที่นี่ตอนนั้น
แพงไหม
60,000
อ๋อคนแถวนี้ชอบดูลิเก
ใช่คนโคราชคนแก่นะชอบ
ไม่ชอบดูหมอลำเหรอทางโคราชอ่ะ
หมอลำมันโซนนู่นมะโซนอีสานมะถ้าหมอลำนะ น่าจะเป็นโซนอีสานเลยไปอีกหน่อย
อ๋อ อ๋อ
น่าจะเป็นพวกหมอลำ
อ๋อหลวงพี่หาไว้เองเลย
ใช่ใช่ใช่เอาจัดให้คนเฒ่าคนแก่ไง
จัดงาน แต่เขารู้เลยใช่ไหม
สักหน่อย เขารู้ประกาศออกหมดแล้วบอกสื่อสารไว้หมดแล้ว
อืม ไหนบ้านหลวงพี่อ่ะ
ไปนี่เลยไป
ไม่ใช่ว่าบ้านหลวงพี่อยู่บนต้นไม้นะ
ต้นหน่อย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หยอกหยอกหยอก
ภาพนี้คุ้นๆนะ
นี่บ้าน
จำได้เลยภาพนี้
ภาพนี้คุ้นๆนะ
หลวงพี่อยู่นู่นมันต้องออกไปข้างหลังนู่น ใกล้เลย
เฮ้ยความจริงเจ้าอาวาสเขาย้ายมาจากวัดอื่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาไม่ได้เอาพระที่นี่มาเป็นใช่ไหมหลวงพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เนี่ยบ้านผมเห็นไหมมองทะลุไปนู่น
บ้านอยู่ใกล้วัดนะความจริงพระเขาอยู่ใกล้วัดทำไมพฤติกรรมพระ
ใกล้ๆใกล้ๆ
ก่อนจะบวชอ่ะเหมือนคนอยู่ห่างวัดมากเลยหลวงพี่ถามหน่อยดิ
ก็ผมไม่ได้อยู่ที่นี่อันนี้บ้านแม่บ้านโยมแม่
อ๋อ
ผมอยู่นู่นแถว
เคยสังเกตไหม พระแจ็คแปปโฮเนี่ย
จะโดนเล่นละโดนเล่นละดูจากตรงละ
พระแจ็คแปปโฮเนี่ย บ้านอยู่ติดวัดครับ แต่ให้คุณไปดูย้อนคลิปเขาเองนะ เดี๋ยวผมไลฟ์เพจปลากระป๋อง
อ๋อมีไลฟ์เพจปลากระป๋องนะ
ขายปลากระป๋องพี่ขายของด้วย
อ๋อ อ๋อ เอา จัดเลย ก็เดี๋ยวเราถ่ายเป็นแนวตั้งบ้างเอาคัดไปก่อนปึ๊บ พาหมอปลาไปชมเมนดีกว่าให้มันมี story อะไรหน่อยปะ
แป๊บ
อยู่ดีมีไปอะไรเงี้ย
ฮะ
ไปจะพาเขาดูข้างใน
ขอพาไปดูทางนู้นหน่อยอ้อมไปจะได้มีอะไรหน่อย
ไม่มีอะไรหรอก
ใช่ไหม
คิด story มันมาเรียวแล้วตอนนี้
อายโยอันนั้นพอละเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไม่ได้ อันนั้นพอ
แบบทางไหนเดินวน
ไปเดินวน
แนวตั้งบ้างลูก
ก็คือให้น้องมาอยู่กับหลวงพี่เลย
แนวตั้งแนวตั้ง กดครับ ครับ
ก็คือให้น้องมาอยู่กับหลวงพี่เลย
ก็น้องนี่ก็ทำงานอยู่ผมเป็นตากล้อง